Acer ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ในประเทศไทยนะครับที่มีรุ่นโน้ตบุ๊กหลากหลายมากนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของทำงานนะครับเราก็ได้เห็นตัว Aspire เราก็ได้เห็นตัวของ Swift นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเรามากับรุ่นพิเศษหน่อยนะครับก็คือไม่ใช่ Swift สาม นะแต่ว่าเป็น Swift ห้า นะครับก็คือเป็นรุ่นที่มันอัปเกรดขึ้นมาจาก Swift สาม อีกนะครับไอ้ Swift เนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กคอนเซปต์เน้นในเรื่องของการพกพานะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องที่หรูหรานะครับยกไปแล้วมันดูภูมิฐานนะครับซึ่ง Swift สาม ก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่า Swift ห้า ก็เป็นแบบนั้นเพียงแค่มีการอัปเกรดขึ้นมาให้มันดูหรูขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้เอาจริงๆนะถ้าไปวางที่ไหนคนก็ต้องเห็นนะครับว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดูดีไซน์เด่นกว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยสีออกเขียวๆนิดนึงนะครับเขียวตัดกับสีเทาอธิบายไม่ถูกอะแต่ผมว่ามันสวยอะนะครับเวลาคุณยกไปไหนแล้วมันดูพรีเมียมนะครับแล้วก็ตรงขอบเนี่ยมันจะมีการตัดกับสีที่มันเป็นสไตล์แบบออกทองแดงอมกับสี rose gold นิดหน่อยนะครับซึ่งวัสดุทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ามันใช้เป็นอลูมิเนียมเกรดเดียวกับอากาศยานนะครับเอาจริงๆมันจำเป็นไหมนี่โน้ตบุ๊กนะครับมันไม่ใช่เอาไว้โยนให้มันต้องบินเป็นอากาศยานแต่อย่างใดแต่ว่าคือมันสวยไงพูดง่ายๆคุณดูดีๆนะคุณจะเห็นว่าลายเส้นของเขาเนี่ยมันดูหรูและดูแพงมากนะครับวางอยู่กับโน้ตบุ๊กทั่วไปเนี่ยตัวนี้น่าจะดูแพงกว่าชาวบ้านเขาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้เบาเช่นเดียวกันนะสำหรับราคาของตัวนี้นะครับตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นสเปค Core ไอ ห้า นะครับแต่ว่า ซี พี ยู มันจะเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่นะครับ Intel เป็น P Series นะครับบนแพลตฟอร์มของ Intel Evo ด้วยเช่นเดียวกันนะครับค่าตัวประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับหรือว่าอีกร้อยหนึ่งก็ สี่หมื่น แล้วนะครับแต่ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าใช้งานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอย่างแรกมาพูดถึงน้ำหนักตัวกันก่อนนะครับตัวนี้มันเป็น Thin and Light นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันน้ำหนักเบานะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการถือเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นอะไรเลยนะครับพกพาตัวนี้พกพาง่ายนะครับแต่ว่า texture ของการสัมผัสของเขาเนี่ยก็เป็นประเด็นอยู่พอสมควรนะครับก็คือเป็นรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็รักษาความสะอาดได้ยากหน่อยนะครับอย่างที่คุณเห็นเนี่ยเวลาคุณจับเนี่ยมันไม่ใช่คราบมันนะแต่ว่ามันจะเป็นคราบแบบผงๆที่ติดจากมือคุณนะแต่การเช็ดเนี่ยมันก็เช็ดได้ง่ายนะครับเพียงแค่อาจจะต้องหมั่นชุบน้ำถ้าเป็นกระดาษธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเช็ดแล้วมันจะกลายเป็นว่ากระจายทั่วๆมากกว่าจะชุบเช็ดออกไปเหมือนในพวกกระดาษชุบน้ำนะครับอย่างนี้ก็ว่าไปก็ได้นะครับแต่ก็แล้วแต่คนจะมองนะถ้าโน้ตบุ๊กมันหรูๆอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าคุณก็ต้องรักษาความสะอาดหน่อยนะครับไม่เช่นนั้นมันก็อาจจะดูไม่หรูอีกต่อไปอย่างนั้นก็ได้นะครับต่อมาฮะมาว่าเรื่องการเปิดฝานะครับปกติแล้วเนี่ยผมเจอโน้ตบุ๊ก Thin and Light ในระดับพรีเมียมทุกตัวต้องเปิดฝาด้วยมือเดียวได้นะครับเป็นตัวนี้มันทำไม่ได้เป็นอะไรที่ขัดใจผมมากคุณดูนะ เนี่ยคือมันไปทั้งเครื่องอะนะครับ บางคนอาจจะไม่ซีเรียสนะครับแต่ว่าผมซีเรียสนะเพราะว่าการที่คุณเข้าไปในห้องประชุมการที่คุณเข้าไปใน ร้านกาแฟที่มันดูแพงๆชาวบ้านเขาวางเครื่องแล้วก็เปิดฟึบมือเดียวมันได้ไอ้ตัวเนี้ย มันดูเก๊ๆกังๆนะครับถ้าคุณแบกของมาด้วยเนี่ยมันทำไม่ได้เลยนะครับและแค่นั้นไม่พอนะครับบานพับตัวนี้มันแข็งมากนะครับมันแข็งขนาดไหนประมาณว่าคุณเปิดแล้วเนี่ย ถ้าคุณปรับระดับของมันเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีการยกได้ถ้าคุณกระชากแรงอย่างที่คุณเห็นตรงเนี้ย เนี่ยมันจะยกขึ้นมาแล้วก็ แปะลงไปกับโต๊ะตรงนี้เพราะฉะนั้นผมว่าน้ำหนักฝาพับตัวนี้จูนไม่ดีนะครับไม่ดีเลยนะครับมันดูแข็งจนเกินไปแต่ว่าถ้ามองอีกแง่นึง คุณใช้งานในรถเนี่ยตัวนี้นิ่งนิ่งแบบนิ่งมากๆนะครับไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะครับประมาณว่าขึ้นลูกระนาดเนี่ยมันก็มันก็ไม่ขยับนะครับใช้งานในรถดีเพียงแค่ถ้าเปิดฝาหรือว่าปรับน้ำหนักบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ดีเท่านั้นก็แล้วแต่คุณจะมองแล้วกันแต่สำหรับผมผมไม่ค่อยใช้งานในรถไงผมก็เลยมองว่าฝาพับเปิดมือเดียวหรือว่าน้ำหนักที่เลื่อนกว่านี้เป็นอะไรที่จำเป็นมากกว่านะครับแล้วแต่คุณจะคิดแล้วก็ต่อมานะครับการพับของฝาเนี่ยมันได้แค่นี้นะครับถือว่าน้อยนะครับจริงๆแล้วโน้ตบุ๊กพรีเมียมเนี่ยมันควรจะพับได้เยอะกว่านี้หรือไม่ก็พับได้สุดไปเลยนะครับเวลาคุณทำงานชันเข่าเล่นอะไรเงี้ยจะได้ทำได้น้ำหนักตัวที่เบาเนี่ยมันส่งเสริมให้คุณนั่งเล่นท่านี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่จอมันพับได้แค่นี้ครับมันก็เลยไม่ได้นะครับทำให้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ขัดใจผมนะครับต่อมาไอตัวบานพับนี้นะครับอันนี้ไม่รู้หลายคนจะชอบหรือเปล่านะครับแต่ก็เป็นดีไซน์โน้ตบุ๊กสมัยใหม่ก็คือเวลาคุณเปิดเครื่องเนี่ยคุณจะเห็นว่า เนี่ยตัวโน้ตบุ๊กมันจะชันขึ้นนะครับซึ่งการชันขึ้นแบบนี้ผมมองเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันทำให้เวลาคุณพิมพ์งานแล้วเนี่ย องศาในการพิมพ์มันเข้ามือคุณมากกว่านั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนด้านล่างด้วยเพราะว่ามันก็เวลาวางบนโต๊ะเนี่ยมันไม่ได้แนบจนเกินไปมีอากาศเข้าแล้วก็สามารถดูดลมได้เป็นอย่างดีนะครับต่อมามาดูด้านหน้ากันเลยนะฮะ ตัวนี้ครับเป็นจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับซึ่งก็เป็นสเกลแบบ สิบหกต่อสิบ นะครับคุณจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะเต็มหน้าจอนะครับโดยรวมแล้ว Screen to Body Ratio ตัวนี้มันก็จัดว่าเยอะนะครับตามสไตล์ของโน้ตบุ๊กสมัยใหม่นะครับแต่ก็จะเห็นว่า texture ตัวนี้เป็นจอกระจกนั่นแปลว่ามันคือจอ Touch Screen นะครับคุณสามารถใช้ Touch Screen สัมผัสอะไรต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็จะมีประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Touch Screen จอกระจกแบบนี้รอยนิ้วมือก็จะขึ้นได้รื่มพอสมควรนะครับทั้งจอเนี่ยเป็นแผงกระจกแผงเดียวนะครับและเว็บแคมอยู่ตรงนี้เวลาคุณเปิดเครื่องเนี่ย มือเดียวไม่ได้อีกนะเวลาคุณเปิดเครื่องเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ารอยนิ้วมือของคุณมันโดนเว็บแคม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าคุณจะพยายามยังไงก็ตามนะครับถ้าคุณจับแบบด้วยสามนิ้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องไปโดนเว็บแคมและหมายความว่าคุณต้องเอามือมาเช็ดต้องเอาผ้ามาเช็ดเว็บแคมทุกครั้งที่คุณใช้งานมิฉะนั้นหน้าของคุณก็จะกลายเป็นวุ้นๆมัวๆอะไรอย่างนี้นะครับเป็นข้อติแล้วกันนะครับเครื่องเนี่ยดูหรูจริงนะดีไซน์แบบนี้หรูมากๆแต่พอใช้งานจริงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเหตุผลที่ผมว่าไปเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าคุณ เรียนรู้ในการหลีกเลี่ยงได้ก็อาจจะต้องมาจับเปิดข้างๆอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแล้วกันนะครับคุณภาพจอตรงนี้เป็นยังไงนะครับ Panel ไอ พี เอส นะครับของดีนะครับตัวนี้ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย นะครับ Resolution มันก็เป็น ทู เค นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Pixel Density อะไรต่างๆมันก็จะดีนะครับเวลาคุณใช้งานเนี่ยจะเห็นว่ามันอัปเกรดขึ้นไปจาก Full เอช ดี ขั้นหนึ่งเลยนะครับแปลว่าพวกฟอนต์พวกเทคอะไรต่างๆเนี่ยมันดูเนียนตานะครับมันไม่ได้ดูแบบหยาบกร้านพวกจอ Full เอช ดี นะครับจริงๆ Full เอช ดี มันก็ไม่ได้หยาบกร้านนะครับกับไอ้ขนาดจอประมาณนี้แต่ว่าพอเป็น ทู เค แล้วเนี่ยมันก็ดีขึ้นมาอีกขั้นเท่านั้นก็ว่ากันไปนะครับและก็ความสว่างครับตัวนี้เหมาะสมกับ segment Notebook Premium นะครับก็คือมันสว่างจริงๆออกแบบมาให้คุณสามารถใช้งานแบบ outdoor ได้ผมไม่แน่ใจว่ากี่ nit นะแต่ว่ามันเอาไฟสตูดิโอถมแรงๆของผมอยู่นะครับผมมีอยู่สี่จุดนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นใช้งานในร้านกาแฟแบบที่มันเป็นเปิดกระจกโล่งๆเนี่ยคุณไม่ต้องอายใครนะครับบางทีคุณจะเห็นนะว่าพวกที่เขาเอาคอมไปนั่งร้านกาแฟเนี่ยเขาจะต้องเปิดจอสว่างสุดๆเวลาคุณเดินผ่านไปผ่านมาจะได้รู้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กราคาแพงนะครับในขณะที่พวกโน้ตบุ๊กราคาถูกเนี่ยคุณจะปรับแสงยังไงมันก็สู้แสง ambient ของร้านนั้นไม่ไหวนะครับแต่ตัวนี้ผมมั่นใจว่ามันไหวแน่นอนนะครับคุณลองดูความสว่างในกล้องนี่ผมจัดว่าอยู่ในระดับบนๆของโน้ตบุ๊กสมัยนี้เลยก็ว่าได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ texture ของจอตัวนี้มันเป็น Gorilla Glass นะครับเขาเขียนมาเลยเป็น anti microbial ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีการป้องกันในพวกสารแบคทีเรียอะไรต่างๆที่จะสะสมบนตัวจอนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณก็ไม่ต้องไปรักษามันเท่าไหร่นะด้วยความที่มันเป็น Corning Gorilla Glass นะครับก็ทำอย่างเงี้ยได้นะฮะคุณดูคัตเตอร์ผมนะครับ เนี่ย ไม่เข้าเลยนะปกติถ้ามันเข้าเนี่ยต้องมีเสียงฟึดฟึดฟึดนะอันนี้ตัวจอมันมันมากเงามากหัวคัตเตอร์เนี่ยกดลากกดลากไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีรอยขนแมวขึ้นด้วยเช่นเดียวกันลงมาด้านล่างบริเวณแผงคีย์บอร์ดนะครับก็จะเห็นว่ามันมี ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้อีกเช่นกันนะครับก็คือสีที่แบบเทาอมเขียวหน่อยๆแล้วก็ฟอนต์อะไรต่างๆของเขาเนี่ยทั้งโลโก้เองทั้งในส่วนของ text บนคีย์บอร์ดเองมันจะออกมาเป็นสีคล้ายๆสีทองแดงเหมือนกับ accent บริเวณรอบๆเครื่องตรงนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้โน้ตบุ๊กตัวนี้มันดูหรูดูพรีเมียมนะครับสวยงามดีนะครับ การใช้งานเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีช่องระบายความร้อนอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณ render หนักๆถ้าคุณจะใช้จริงๆเนี่ยครับก็จะรู้สึกว่ามันมีลมร้อนตลบอบอวนออกมาบ้างนะครับแต่มันก็ไม่ตลอดนะเพียงแค่ช่วงที่คุณใช้งานหนักๆเท่านั้นนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้รหัส P Series นะครับนั่นหมายความว่ามันจะเป็นโน้ตบุ๊กปกติแบบ Thin and Light ที่แบบปล่อยความร้อนต่ำก็ได้หรือว่าถ้าคุณจะเรียกพลังงานออกมาเต็มๆ render ต่างๆมันก็ทำได้และก็ทำได้เกือบเท่า gaming โน้ตบุ๊กนะครับเพียงแค่ก็ต้องยอมรับว่าความร้อนมันจะปล่อยออกมาโดนแผงจอตรงบริเวณนี้แล้วก็อบอวลอยู่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับต่อมาในเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับคุณจะเห็นว่า สีเนี่ยเป็นสีโทนเดียวตัวเครื่องนะครับทำให้มันดูเนียนตาแล้วก็ฟอนต์ของมันเนี่ยเป็นฟอนต์เดียวกับ accent พวกนี้นะครับดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งดูแล้วเอาตรงๆนะผมคิดว่ามันก็มองยากเหมือนกันนะบางทีเราไม่ชินไงเราชินกับสีทั่วๆไปมากกว่าแบบนี้ถ้าคุณใช้สักพักก็คงปรับความเคยชินได้แหละเพียงแค่ถ้าคุณมองแบบมองเร็วๆเนี่ยจะรู้สึกว่าสีเนี่ยมันพอเจอกับแสงแล้วมันจะดูรายละเอียดได้ยากหน่อยนะครับฟอนต์อังกฤษไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าสำหรับฟอนต์ไทยจะมีปัญหาอย่างเช่นไอ้พวกทอผู้เฒ่าอะไรอย่างเงี้ยครับสบฤษียอหญิงอะไรที่มันมีรายละเอียด detail ของตัว text เยอะๆเนี่ยครับมองไปแล้วเนี่ยอย่างซอโซ่ชอช้างเนี่ยอาจจะมองยากสักหน่อยนะครับด้วยความที่สีมันประหลาดแต่ว่าก็ถ้าคุณพิมพ์สัมผัสได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสในส่วนนี้แต่อย่างใดนะครับอื่นๆนะครับไฟ backlit จะออกมาเป็นสีอะไรนะครับก็เป็นสีขาวอะครับแต่ว่าพอมัน สะท้อนกับไอ้ส่องผ่านไอ้ตัวที่มันเป็นเท็กซ์สีเหลืองๆส้มๆแล้วเนี่ยมันก็ออกมาเป็นสีเหลืองๆส้มๆแต่ว่ามันจะดูแบบด่างๆนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับกันไปเพราะว่าเวลาคุณมองข้างเนี่ยคุณก็ยังเห็นในส่วนของไฟ แอล อี ดี backlit สีขาวลอดออกมาอยู่ดีผมแนะนำว่าทาง Acer เขาน่าจะเปลี่ยนไอ้ backlit ตัวนี้ให้มันเป็นสีโทนเดียวกับ text มากกว่านะจะได้ไม่ดูหลอนๆเวลามันส่องผ่านออกมานะครับอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับ layout ก็มีข้อติอยู่เล็กน้อยนะครับในส่วนของลูกศรตรงนี้จะเห็นว่าซ้ายขวาใหญ่แล้วก็ขึ้นลงมันแชร์ครึ่งนะครับนั่นแปลว่า ถ้าคุณไม่ได้ใช้มันชินเนี่ยยังไงคุณก็กดผิดนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันเป็นดีไซน์ที่เอาตรงๆนะมันก็ต้องปรับความเคยชินในระดับหนึ่งนะครับส่วนตรงนี้ตัวหนอนเปลี่ยนภาษานะครับก็มีขนาดที่เล็กลงมาแต่ก็ไม่ได้เล็กถึงขั้นที่กดไม่ได้ด้วยนิ้วก้อยนิ้วเดียวนะยังคงสามารถพิมพ์สัมผัสได้อยู่แต่ถ้าคุณ alternate shift อยู่แล้วหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรแต่อย่างใดนะครับอื่นๆก็ไม่ได้มีข้อติอะไรแล้วนะครับ feeling การใช้งานนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็น stroke ที่ค่อนข้างลึกนะครับเวลาพิมพ์งานยาวๆมันไม่ได้เมื่อยมือแต่อย่างใดนะครับ Tactile response มีในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงขั้นแบบ satisfying หรือว่าไม่ได้รู้สึกแบบว่าอยากจะพิมพ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีข้อติอะไรนะครับเป็นคีย์บอร์ดสำหรับการพิมพ์งานที่โอเคนะครับด้านบน backspace ก็จะเห็นว่ามีปุ่ม power อยู่นะครับซึ่งในปุ่ม power เนี่ยมันสแกน fingerprint ในตัวได้ด้วยนะครับนั่นแปลว่าคุณก็ล็อกอินผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น Windows Hello Feature ของเขานะครับเขามีสติ๊กเกอร์บอกมาแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วถ้าคุณกดลั่นไปโดนล่ะ เอาจริงๆนะโอกาสการลั่นน้อยมากนะครับเพราะว่าปุ่มเนี่ยน้ำหนักมันจะแข็งกว่าปุ่มอื่นๆแบบชัดเจนนะครับต้องตั้งใจกดจริงๆนะครับถึงจะดับแต่ว่าต่อให้คุณตั้งใจกดคุณยังต้องออกแรงเลยนะถึงจะสามารถกดเข้าไปได้นะครับส่วน touchpad นะครับก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยมันก็สมส่วนนะครับไม่ได้ใหญ่จนแบบเหมือนไอ้พวกโน้ตบุ๊กสมัยใหม่ที่แบบเต็มพื้นที่เลยแต่ก็ไม่ได้เล็กกว่าโน้ตบุ๊กสมัยก่อนนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็น best of both worlds นะครับอยู่อะไรกลางๆก็ได้นะครับแต่การใช้งานเนี่ยจัดว่าดีนะครับเพราะว่าคุณจะกดตรงไหนก็ได้นะครับด้วยนิ้วเดียวเนี่ยฮะไม่ต้องมาชี้ลากโป้งกดแต่อย่างใดแล้วก็ texture ด้วยความที่เป็นกระจกเนี่ยหมายความว่ามือแห้งหรือมือมีเหงื่อก็ใช้งานได้ครบครับแต่ก็จะมีข้อติดีไซน์ตรงนี้นะครับก็คือเนี่ยผมคิดว่าโน้ตบุ๊กพรีเมียมเนี่ยถ้าจะให้มันพรีเมียมและหรูหราเนี่ยมันไม่ต้องมีนะครับสติ๊กเกอร์เนี่ยเพราะเครื่องที่มันจะสวยได้มันต้องโชว์ความสวยด้วยตัวเครื่องไม่ใช่โฆษณาไอ้พวกนี้นะครับอันเนี้ยคุณดูดิมันมีทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ บอกทำไมนะครับมี ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ พี บอกทำไมนะ มี three hour service บอกทำไม อันนี้ Intel Evo ก็จริงๆ ไม่มีก็ได้แต่ก็อาจจะไม่ใช่อะไรที่มันดูผิดหูผิดตามาก เพราะโน้ตบุ๊กทุกตัวมันก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องมีก็ได้นะ โดยเฉพาะไอ้ three hour service ที่แปะมาแล้วแปะเบี้ยวด้วยเนี่ย มันทำให้ตัวเครื่องดูราคาถูกลงไปพอสมควร มาถึงตรงนี้บางคนจะมีคำถามนะครับว่า Intel Evo เนี่ยมันคืออะไร มันคือ ซี พี ยู หรือเปล่านะครับ ปกติตรงนี้เขาจะแปะ Intel Core ไอ ห้า Intel Core ไอ เจ็ด ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเขียนว่า Intel Evo ไอ ห้า มันต่างกับ Core ยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับไอ้ Intel Evo เนี่ยมันเป็นมาตรฐานเป็น Certification ของทาง Intel นะครับที่ถ้าแบรนด์โน้ตบุ๊กแบรนด์ไหนอยากได้สติ๊กเกอร์นี้ครับเขาต้องผ่าน criteria หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเครื่องที่รวดเร็วนะครับแบบ standby เนี่ยคุณดูนะเนี่ยปิดฝานะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาฟึบ ต้องใช้งานได้เร็วทันที ต้องเปิดได้เหมือนพวกมือถือที่ unlock และใช้งานได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือแบตเตอรี่ต้องอึดนะครับ การชาร์จต้องไวนะครับ คุณภาพของจอต้องดี สเปคภายในพลังการประมวลผลต้องดีนะครับ นั่นแปลว่าถ้าคุณเห็นไอ้สติ๊กเกอร์ของ Intel Evo เนี่ย คุณก็รู้ได้ระดับหนึ่งนะครับว่า Intel เขา Certify โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาแล้วว่าคุณเอาไปใช้งานจริงเนี่ยจะไม่มีหงุดหงิดและก็ใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ แต่ประเด็นมันก็มีอยู่ว่า Intel Evo เนี่ยมันก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊กราคาประหยัดนะครับ มันก็จะอยู่ในโน้ตบุ๊กเกรดระดับกลางไปถึงระดับสูงนะครับ อันนี้ก็ตัวนี้มันก็เป็นระดับที่เหมาะกับการผ่าน Intel Evo เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดู I O กันบ้างนะครับ I O ตัวนี้นะครับอยู่บริเวณฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาอย่าง balance ดีนะครับ ไม่ได้มีฝั่งไหนที่เยอะฝั่งไหนนะ ฝั่งซ้ายนี้นะครับจะเห็นว่ามีช่อง ยู เอส บี ซี สอง ช่องนะครับ ซึ่งก็ผ่านมาตรฐาน Thunderbolt ด้วยนะครับไอ้ Thunderbolt ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับว่าเป็น Thunderbolt Gen ใหม่คุณสามารถเอาไป input output graphic card ภายนอก storage ความเร็วสูงชาร์จผ่าน ยู เอส บี พี ดี ไอตัวนี้มันก็ใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าที่ชาร์จเดิมๆเนี่ยมันก็เป็น ยู เอส บี พี ดี หกสิบห้า วัตต์มาแล้วเช่นเดียวกัน ไม่มีที่ชาร์จ ดี ซี in อีกต่อไปนะครับ ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับการเลือกซื้อโน้ตบุ๊ก Thin and Light ที่ผมบอกทุกคนนะครับว่า ถ้าจะซื้อเนี่ยต้องดูนะว่าที่ชาร์จเป็น พี ดี หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ พี ดี นี่ผมตัดออกไปเลยนะครับ พี ดี มันดียังไงนะครับ คุณใช้ที่ชาร์จเดียวกันเนี่ย คุณชาร์จมือถือ คุณชาร์จแท็บเล็ต คุณชาร์จที่โกนหนวด คุณชาร์จแบตเตอรี่ คุณชาร์จหูฟัง คุณชาร์จอะไรได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามาตรฐานเดียวกันเนี่ยมันสำคัญนะครับ คุณสามารถพกพาตัวเดียวใช้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าโน้ตบุ๊กคุณเป็น ดี ซี in ทั่วๆไปเนี่ย หมายความว่าคุณก็ต้องพกที่ชาร์จของโน้ตบุ๊กแยกออกมาอีกอันจากมือถือไง และถัดมาก็จะเห็นว่ามีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ full size นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ด้วย แปลว่าคุณสามารถ output พวกจอที่มันเป็น resolution สูง ๆ ได้เลยนะครับ ถัดมาอีกนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี Type A Super Speed นะครับ พร้อมช่องชาร์จนะครับ แปลว่าไอ้ตัวนี้คุณสามารถปิดเครื่องแล้วก็ชาร์จมือถือต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมชอบดีไซน์ตรงที่ว่าเขามีเขียนกำกับมาหมดนะ แต่ว่าไอการเขียนกำกับเนี่ยมันเป็นสีคล้ายๆกับสีไอตัว texture ตรงนี้ทำให้เอาตรงถ้าคุณไม่สังเกตคุณก็มองไม่เห็น แต่ถ้าคุณต้องการจะดูว่ามันคือช่องอะไร มันก็มองเห็นนะครับ เป็นดีไซน์โน้ตบุ๊กระดับพรีเมียมเลยนะฮะ ฝั่งขวานะครับก็มี Kensington Lock นะครับแล้วก็จะมีไฟสถานะ แอล อี ดี Power แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ ยู เอส บี Super Speed อีกหนึ่งช่อง แล้วก็จะเป็นช่อง combo สามจุดห้า หูฟังไมโครโฟนนะครับแต่จะมีข้อติอยู่เล็กน้อยนะครับบริเวณด้านเครื่องตรงนี้ฮะด้านข้างเครื่องเนี่ยเวลาคุณจับเนี่ยถ้ามือคุณมีเหงื่อเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นรอยขี้มือขึ้นมาง่ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องหมั่นเช็ดทำความสะอาดหน่อยโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับมันก็หรูจริงนั่นแหละแต่ว่าคุณก็ต้องใส่ใจมันเพิ่มเติมจริงๆนะต่อมาลำโพงนะครับจะเห็นว่าอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับถ้าคุณวางบนผ้าปูที่นอนก็อาจจะมีการอุดอู้ได้บ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าวางบนโต๊ะเนี่ยไม่อุดอู้แน่นอนนะครับเรามาว่าเรื่องเสียงหน่อยนี่เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากที่จะพูดกับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊ก Acer หลายตัวที่ผมรีวิวมานะครับเรื่องเสียงผมไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ใน average ระดับของโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเฮ้ยมันดีนะคือมันดีกว่า Acer โดยเฉลี่ยที่ผมรู้จักอะปกติแล้วถ้าผมคิดว่าลำโพง Acer เราไม่คิดว่ามันจะแบบอลังการแบบนี้นะครับตัวนี้เสียงออกมาดีขึ้นกว่า gen ที่แล้วที่ผมเคยสัมผัสมาแบบชัดเจนนะครับผมเปิดมาเนี่ยเฮ้ยลำโพงเปลี่ยนมาแน่นอนรู้สึกทันทีเลยครับทั้งเรื่องเนื้อเสียงทั้งเรื่องเอ่อแรงขับของเบสอะไรต่างๆที่มีขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับชมได้เลยไหมถึงขั้นว่าดียังนะครับมันดีกว่าโน้ตบุ๊กโดยเฉลี่ยนะครับแต่มันไม่ถึงขั้นที่จะแทนลำโพงแยกได้นะครับความดังเนี่ยโอเคดังเต็มห้องแต่คือยังไงคุณภาพเสียงมันมันก็ยังสู้ลำโพงแยกไม่ได้แต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นว่ากลายเป็นว่าดีกว่าโน้ตบุ๊กโดยเฉลี่ยแล้วแล้วกันส่วนเรื่องเว็บแคมเนี่ยคุณภาพเนี่ยจะไม่พูดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเว็บแคมแบบ Full เอช ดี นะครับซึ่งตอนที่ผมลองเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าตัวนี้เป็นกล้องโน้ตบุ๊กที่ชัดที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับมันพอจะสู้กับกล้องมือถือกล้องแท็บเล็ตได้เลยนะครับอย่างที่คุณเห็นเนี่ยหน้าผมเนี่ยคือมันมันมีความคมชัดในระดับที่ว่าถ่ายรูปออกมาใช้งานได้จริงเลยนะครับแล้วก็ video conference เนี่ยถึงขั้นพอสู้กับเว็บแคมแยกได้เลยนะครับอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กตัวแรกที่ผมพูดแบบนี้นะว่าสู้กับเว็บแคมแยกได้นะครับในกรณีที่แสงสว่างแบบนี้นะก็คือในสภาวะพร้อมถ่ายรูปอย่างปัจจุบันนะครับแต่พอเข้าที่มืดเนี่ย อันนี้ผมถ่ายมาเหมือนกันนะครับเข้าที่มืดมันก็ยังพอใช้ได้นะครับมันยังดีกว่าโน้ตบุ๊กโดยเฉลี่ยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมี noise มันต่อให้มีเทคโนโลยี noise reduction แต่ยังไงก็ตามมันก็ยังเป็นวุ้นๆแล้วมันทำให้หน้าของคุณมันเนียนๆขึ้นมาสักหน่อยนะครับถ้าให้ผมนิยามเว็บแคมตัวนี้นะครับแสงสว่างๆนะครับดีพอๆกับเว็บแคมแยกเซ็นเซอร์ใหญ่ๆได้เลยนะครับแต่พอเข้าที่มืดเนี่ยตัวนี้มันก็จะดีพอๆกับเว็บแคมของโน้ตบุ๊กอื่นๆในที่สว่างอย่างนั้นก็ว่าได้ทีนี้เรามาส่องสเปคกันบ้างนะครับไอ้โปรเซสเซอร์ตัวใหม่นะครับมันเป็น Intel P Series นะครับ Gen สิบสอง เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ U นะครับมันเป็น P นะครับแตกต่างกันยังไงนะครับตัวนี้ฮะ ที ดี พี มันก็ ยี่สิบแปด วัตต์นะครับเหมือนกับโน้ตบุ๊ก Thin and Light ปกตินะครับแต่ว่าถ้าต้องการเรียกพลังของมันนะครับ Turbo Power เนี่ยดันได้สูงที่ หกสิบสี่ วัตต์นะครับหมายความว่าใช้งานทั่วไปประหยัดไฟแต่ถ้าต้องการเรียกพลังก็มีให้ใช้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ถึงขั้น Gaming Notebook นะแต่ก็มีให้ใช้อะครับเอ่อไม่ถึงขั้น Gaming Notebook ในที่นี้จะสรุปอย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับระบบระบายความร้อนของเขาดีกว่านะครับถ้ามันระบายความร้อนไหวมันก็ดันได้ใกล้เคียงนะครับแต่ว่า โดยรวมแล้วโน้ตบุ๊ก Thin and Light เนี่ยครับมันก็ระบายความร้อนได้ไม่มากนะครับ นั่นหมายความว่าโอเค มันอาจจะดีด performance ขึ้นไปได้เยอะจริง แต่ว่ามันไม่อาจจะ sustain ให้มันนิ่งในระดับนั้นตลอดไปได้นะครับ พอมันเด้งขึ้นไปแล้วเริ่มร้อนมันก็จะ drop ลงมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องเป็นจุดที่คุณทราบไว้นะครับ ว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ ซี พี ยู แรงจริงนะครับ แต่ว่าจะไหวไม่ไหวเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระบบความร้อนของตัวโน้ตบุ๊กเอง เช่นเดียวกับอุปกรณ์ Thin and Light อื่นๆนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามนะครับพัดลมตัวนี้มันก็ไม่ได้ดังนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับ gaming โน้ตบุ๊กที่จะฟีดนะครับ มันก็อาจจะมีแค่เสียงลมแบบพอรู้สึกได้ไม่ได้น่ารำคาญแต่อย่างใดนะครับ ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ พี เนี่ยครับ มันจะมากับ performance core ทั้งหมด สี่ core แล้ว efficient core ทั้งหมด แปด core กับ thread ที่ สิบหก thread นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของไอ้พวก โน้ตบุ๊ก Thin and Light แล้วกันนะครับ อาจจะเอาไปชนกับค่าย Apple เอ็ม วัน ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูผล benchmark กันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนกราฟิกเนี่ยฮะก็จะเป็น on ซี พี ยู นะครับ ก็คือ Intel Iris Xe ขี้เรไหมไม่เลยครับ สมัยนี้ Intel Iris Xe ทำประสิทธิภาพเล่นเกมพวก Full เอช ดี ก็ยังไหวนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เล่นเกมคุณเอาไปตัดต่อวิดีโออะไรต่างๆ มันมีพวก Quick Sync มีอื่นๆมากมายเป็น Encode Decode ที่ช่วยให้การทำงานของคุณมันดีกว่าการ์ดจอแยกในบางกรณีด้วยซ้ำนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันประหยัดพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ผมเชื่อว่ามันเหมาะสมแล้วนะครับ สเปคกับขนาดตัวเนี่ยแรงใช้ได้แล้วก็เบาใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วน Memory ครับ ก็จะเห็นว่า สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แต่ว่ามันก็เป็น Memory แบบ on board นะ ไม่ได้เน้นออกมาให้คุณอัปเกรดแต่อย่างใด โน้ตบุ๊กบางๆ พวกนี้ครับ มันไม่ได้ออกแบบมาให้คุณอัปเกรดอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่มันมีสติ๊กเกอร์แปะวอยมานะครับ ตรงบริเวณหัวน็อต แล้วก็หัวน็อตเนี่ยมันเป็นหัวแบบดาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ออกแบบมาให้คุณใช้ไขควงทั่วไปเข้าถึงได้แต่อย่างใด แต่ด้วยความที่สเปคมันประมาณนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรให้อัปเกรดแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของตัว Memory ที่ไม่สามารถถอดออกมาอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าในส่วน เอส เอส ดี อันนี้ก็อาจจะอัปเกรดได้แต่ผมว่าไม่จำเป็นอัปเกรดนะ เพราะว่า storage เดิมๆเนี่ย ห้าร้อยกว่ากิก format เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก speed หกจุดแปด กิกค่า read แล้วก็ สี่จุดสี่ เกือบ สี่จุดห้า กิกค่า write นะครับ ก็แรงขนาดนี้มันก็เป็นมาตรฐานใหม่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปอัพเพิ่มเติมแต่อย่างใดอะสำหรับงบประมาณ สี่หมื่น บาทตัวนี้คุ้มไหม อันนี้ต้องถามตัวเองนะครับ ถ้าคุณว่ากันในเรื่องดีไซน์ที่หรูหราเป็นเอกลักษณ์เนี่ยก็คุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือดูยังไงมันมันก็หรูอะครับ ไม่มีทางดูมุมไหนแล้วเป็นโน้ตบุ๊กราคาประหยัดได้เลยแม้แต่มุมเดียวนะครับ ทั้งในเรื่องงานประกอบที่แน่นมากๆนะครับ เครื่องเนี่ยบิดไม่มีออดแอดเลย แม้แต่น้อยนะครับ ตัวฝาพับของตัวจอเองเนี่ยมันก็มันไปทางแข็งนะครับ แต่มันก็มันมันแน่นจริงๆอ่ะ เวลาคุณใช้งานในรถไม่มีโยกแน่นอนนะครับ ยังไงมันก็ไม่โยกอะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมานะครับกับบานพับที่แข็งจริงๆ จนไม่สามารถเปิดมือเดียวได้ คุณซีเรียสตรงนี้หรือเปล่า แล้วแต่คุณแต่สำหรับผมซีเรียสพอสมควรก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจผม แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสชอบบานพับแข็งเนี่ยตัวนี้มันก็โอเคนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือมันพับได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ ตัวจอเองเนี่ยมันก็มีความแข็งแรงนะครับ บิดแล้วไม่ได้มีอาการยวบยาบอะไรแต่อย่างใดนะครับ เหมาะสมกับราคาค่าตัวราคาแพงๆของมันนะครับ อื่นๆนะฮะก็จะเห็นว่าไอ้พวกฟอนต์พวกนี้ครับดีไซน์มันสวยงามก็จริงแต่ว่าการใช้งานจริงอาจจะมองยากสักเล็กน้อย ปรับความเคยชินสักหน่อยก็น่าจะโอเคสติ๊กเกอร์ที่มันดูรกรุงรังไปหน่อยเอามาก็อาจจะลอกได้นะครับไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ว่าก็แนะนำว่าเออลอกให้มันเร็วๆแล้วกันนะใช้ไปนานๆก็อาจจะพอเครื่องสกปรกแล้วมันก็จะด่างนะครับถ้าคุณอยากลอกรีบลอกตั้งแต่วันซื้อมานะครับสเปคภายในพอเป็น P Series แล้วเนี่ยมันก็มีพื้นที่ให้หายใจหายคอเยอะขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่า ที ดี พี มันดันตั้งแต่ ยี่สิบแปด วัตต์ยัน Turbo Power ที่ หกสิบ กว่าวัตต์เลยนะครับ เว็บแคมดีโคตรโคตรดีมากนะครับ ตัวนี้ชัดเกือบเท่ามือถือเลยนะครับ ดีกว่าโน้ตบุ๊กทุกตัวที่ผมเคยจับมานะครับลำโพงก็อัปเกรดขึ้นมา gen ที่แล้วแบบชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในตลาดนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับตัวที่ผมจับมาตัวอื่นจากแบรนด์ Acer แล้วตัวนี้ดีมากๆนะครับ มีอะไรให้ติไหมนะครับ ก็ไม่มีนะครับ อาจจะมีแค่ในเรื่องของการรักษาความสะอาดที่ยากหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าคนอย่างผมเนี่ยใช้โน้ตบุ๊กก็คือใช้โน้ตบุ๊กเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินนะครับ ไม่ใช่อุปกรณ์ที่เป็นแฟชั่นตกแต่งร่างกายนะครับ ถ้าคุณทำมาหากินจริงๆ ไม่ได้มีเวลามารักษาโน้ตบุ๊กเช็ดมันทุกวันเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่สกปรกได้ง่ายและดูหมองได้ง่ายปกตินะครับ แต่ถ้าคุณหมั่นรักษาความสะอาดมันจริงๆเนี่ยมันก็จะคงความหรูหราให้คุณได้เสมอแหละ